คุณเคยมีปัญหาใช่ไหมครับว่าชีวิตกำลังดำดิ่งลงเหวรู้สึกว่าไปทางไหนก็ไม่รอดรู้สึกท้อถอยรู้สึกเป็นคนที่ตัวเล็กเหลือเกินนะครับสิ่งแรกที่ krusamtv อยากจะแนะนำให้ทุกคนเริ่มตั้งสตินะครับแล้วก็ปลุกตัวเองนะครับว่าเฮ้ยฉันต้องกลายเป็นคนมั่นใจแล้ววันนี้นะครับทุกคนจะไม่มีทางทำเป้าหมายหรืออะไรได้สำเร็จได้เลยถ้าเกิดคุณไม่คิดว่าคุณจะกลายเป็นคนคนนั้นอย่างเช่น krusamtv ขอยกตัวอย่างตรงนี้ให้ฟังนะครับตอนแรก krusamtv ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันต้องใช้แบบนี้แต่ตัวนี้นี่โคตรสำคัญเลยนะตัวอย่างที่ krusamtv จะเล่านะคือ ถ้าเกิดคุณอยากเป็นคนที่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคุณต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าคุณจะทำได้นะข้อแรกและคุณต้องทำตัวให้เหมือนคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเขาทำยังไงเขาต้องรู้นะครับว่าต้องกินอาหารประเภทอะไรเขาต้องออกกำลังกายยังไงดื่มน้ำเท่าไหร่นอนหลับเท่าไหร่ถ้าวันนี้คุณไม่ทำตัวมั่นใจและไม่ทำตัวเหมือนคนที่เป็นแบบนั้นแล้วคุณจะไม่มีทางได้ในสิ่งนั้นโอเคไหมและถ้าเกิดคุณอยากมีชีวิตที่รุ่งมากขึ้น คุณก็ลองมีความมั่นใจก่อนสิแล้วคุณก็ทำเหมือนในสิ่งที่คุณอยากเป็นคุณอยากเป็นเจ้าของแบรนด์คุณอยากจะเป็นคนออกมาพูดหน้ากล้องคนมาทำคอนเทนต์คนมาทำอะไรต่างๆบนโลกออนไลน์คุณเป็นได้หมด krusamtv ขอ confirm และการันตีเลยแต่วันนี้คุณต้องตัดสินใจและอีก trick นึงที่ krusamtv อยากจะแถมให้คือการที่คุณเนี่ยต้องรู้จักการ แต่งตัวด้วยมั่นใจ act เป็นคนนั้นแล้วต้องแต่งตัวให้ดูดีเหมาะกับตัวคุณบางครั้งคุณเคยเป็นไหมครับเวลาคุณส่องกระจกไปแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่า ฉันไม่เหมือนกับคนคนนั้นมันก็เหมือนเป็นข้อหนึ่งเหมือนกันแหละเพื่อนๆที่คุณต้องทำตัวให้เหมือนกับคุณเป็นคนนั้นแล้วดังนั้นนะครับการแต่งตัวนี่โคตรสำคัญทำตัวคุณให้เหมือนกับคนที่เป็นคนสั่งโลกและคุณจะกลายเป็นคนนั้นอย่างแน่นอนสิ่งที่คุณอยากเป็นอยู่ไม่ไกลไปคว้ามันนะครับเพื่อนๆถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรักและถ้าเกิดคนชอบความรู้เจ๋งๆในการพัฒนาตัวเองการสร้างตัวตนในธุรกิจความรู้ธุรกิจออนไลน์หรือแม้กระทั่งการออกหน้ากล้องคุณก็สามารถติดตาม krusamtv ไปได้เลยและ krusamtv จะเอาความรู้เจ๋งๆมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกๆวันอย่างแน่นอนวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายนะรักทุกคนนะ เอาไปใช้กันนะครับผมมั่นใจ แอคแบบนั้นแต่งตัวสั่งโลกโอเคไปละบ๊ายบาย